สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะทุกท่านค่ะเช้าบ่ายวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 วันจันทร์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC คะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลย ให้ FC รอรับชมเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 11 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 11 นะคะ FC ขาใจให้เด่นอยู่ที่ 3 และ 2 นะคะ รอบบ่าย 8 และ 7 รอบเช้า 3 และ 2 เนาะค่ะ รอบเช้ามา 5 5 2 0 5 เด่นมา 2 ทุกคนคู่ 2 5 ใจบ่ได้จับให้นะคะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดมา 2 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 8 และ 7 มา 0 9 9 8 7 ทุกคนมาเต็มๆ แต่มี FC ในกลุ่มมาบอกว่านะคะ 7887 เป็นตัวอันวสันพี่น้อง เสียใจด้วยนะคะ รอลุ้นวันใหม่เนาะค่ะ มีคนใดบ่ใดบ่เนาะพี่น้องค่ะ ก็เฮาก็บ่สามารถทราบได้เนาะพี่น้องว่าตัวใดเพิ่นสิอันตัวใดเพิ่นสิมาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันที่ 12 นะคะ ทุกคนวันจันทร์ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้ 6 และ 5 นะคะ ทุกท่านคะเรามาดู คู่ความน่าจะเป็น 6 ค่ะทุกคน 6 2 2 6 6 1 1 6 6 7 7 6 6 5 5 6 6 0 0 6 6 9 9 6 5 ค่ะทุกคน 5 2 2 5 5 1 1 5 5 7 7 5 5 0 0 5 5 9 9 5 5 8 8 5 นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 ทุกคน ช่วงนี้จีน VIP ใจก็จะลงให้ยาวจนถึงจะหยุดเลยนะคะ ทุกคนสิ้นเดือนมิถุนาเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าหุ้นใจจะหยุดทำทุกๆหุ้นนะคะ ทุกคนใจจะลงเฉพาะฮานอยเท่านั้นนะคะ ทุกคนคะ ถ้าใครอยากดูก็ค่อยถามนะคะ ทุกคน2 กับ 1 รอบบ่ายนะคะ 2 6 6 2 2 5 5 2 2 0 0 2 2 2 2 7 7 2 2992ค่ะทุกคน 1221 1661 1551 1771 1991 1881ทุกคนขาประมาณนี้ ได้2 ได้29นะคะทุกคน ได้บ่พี่น้องได้29แต่ว่าได้19ได้18พี่น้องแต่ว่าบ่ได้28นะคะทุกคนใจพูดผิดนะคะทุกคนถ้าผู้ใดมักก็ค่อยตามเด้อพี่น้องมื้อนี้ตัวเลขหลายตัวใจเสียดาย20นะคะทุกคนมาดูค่ะทุกคน6521นะคะ6226 6116 6556 5225 5115 2กับ1 2662 2552 1221 1661 1551นะคะทุกคนประมาณนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์นะคะอยู่ที่2กับ7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ FC ขาเลข2กับเลข7นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ตัวเด่นอยู่ที่6กับ5เด่นประจำวัน2และ7เป็น6226 6776นะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่น62 2 6 5ค่ะ52 25 5775ทุกคนค่ะ5225เมื่อวานนี้มาแล้วท่านไม่ชอบท่านตัดออกได้เลยนะคะแต่ว่าเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันใจก็จับให้เหมือนเดิม2กับ1และ2กับ7เป็น2227ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน1ค่ะ1221 1771ติดคู่ตัวเด่น1221นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ มักก็ตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านสถิติมีเขามีหลุดทุกเมื่อพี่น้อง ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆกันสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ